สวัสดีค่ะแหม่มมาโคนี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมาร์โคนี ริชเนส นิคมพัฒนาค่ะ ซอยสองค่ะ อยู่ติดกับตลาดนิคมพัฒนาเลยนะคะ ซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากย่านนิคมอุตสาหกรรมเหมราชตรงหนองละลอก แล้วก็เชื่อมโยงไปยังนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด นิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ด นิคมอุตสาหกรรมอมตะโซนจีน หรือ ดับเบิลยู เอช เอ ที่กำลังสร้างใหม่นะคะ ตรงนี้ก็พิกัดไม่ไกลค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนของการก่อสร้างนะคะ ลักษณะจุดเด่นของโครงการที่นี่นะคะ ก็คือจะมีบันไดขึ้น terrace ชั้นสองเอาไว้ take view นะคะ ลูกค้าที่แบบว่าอยากทานปิ้งย่างหมูกระทะด้านบนนะคะ รับวิวเหมือนอยู่แบบธรรมชาติอยู่เชียงใหม่อยู่เขาใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะ ที่เนี่ยได้วิวนั้นเลย เพราะว่าที่เนี่ยเป็นที่เชิงเขาค่ะ พิกัดนะคะ อยู่ซอยสองนิคมพัฒนาค่ะ ลูกค้าที่สนใจแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้ ตอนนี้ก็ยังมีบ้านว่างอยู่สามหลังด้วยกันนะคะ สามารถส่งมอบให้ลูกค้าได้ประมาณช่วงกลางเดือนพฤษภาคมค่ะ เดี๋ยวพาลูกค้าไปชมไทยที่แบบว่าสร้างได้เกือบเสร็จแล้วนะ ตอนนี้ก็ไฟฟ้าประปาเข้าครบแล้วนะคะ บ้านที่นี่เราจะมีสองไทยนะคะ ไทยที่ที่เหลือเยอะก็มี แล้วก็ไทยที่แบบตัวบ้านใหญ่ที่เหลือน้อยก็มี ก็ลูกค้าสามารถมาเลือกดูได้ว่าชอบบ้านพื้นที่กว้าง หรือว่าจะชอบบ้านที่ตัวบ้านใหญ่พื้นที่เหลือน้อยนะคะ มีให้เลือกทั้งสองแบบในราคาสองล้านต้นๆเท่านั้นค่ะ ถ้าลูกค้ามาตอนนี้ก็จะเห็นสัดส่วนการทำงานทุกขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่ระบบฐานรากด้านล่างนะคะ แล้วก็อิฐที่เราใช้เป็นอิฐมวลเบาโครงสร้างหลังคาเป็นเหล็กกัลวาไนซ์บุกันร้อน หลังคาเป็น ซีแพคโมเนียค่ะ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการฉาบนะคะ แล้วก็ใช้ปูนฉาบเสือมอต้าค่ะ ฉาบง่ายค่ะ ใช้น้ำน้อย ไม่ขึ้นเม็ดทรายนะคะ ผิวเรียบเนียนสวย พอฉาบเสร็จปุ๊บก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือรองพื้นแล้วหนึ่งรอบนะคะ อันนี้หลังนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนของการปูกระเบื้อง ถ้าลูกค้ามาตอนนี้ก็จะเห็นมีงานร้อยสายไฟหลังแรกนะคะ หลังแรกตรงปากทางเข้ามา กำลังร้อยสายไฟอยู่ ลูกค้าก็จะเห็นระบบการวางระบบสายไฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานปูพื้นนะคะ งานฝ้าเสร็จเรียบร้อยเป็นฝ้าฉาบเรียบแต่งหลุมค่ะ พื้นก็จะเป็นแบบพื้นแกรนิโต้ค่ะ หลังนี้ก็คือปู ปูกระเบื้อง ตัวบ้านพื้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็เข้าสู่กระบวนการ ปูห้องน้ำค่ะ นี่ก็เป็นห้องน้ำของเรานะคะ ห้องน้ำทั้งสองห้องก็จะเหมือนกันค่ะ มีการ built-in ห้องน้ำแล้วก็แยกพื้นที่ ส่วนเปียกส่วนแห้งค่ะ ไทยบ้านของเราจะเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัว ลูกค้าที่อยากได้บ้านทิศเหนือหรือว่าทิศใต้สามารถมาเลือกได้เลยค่ะ มีทั้งสองทิศให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ อากาศดีลมเย็นค่ะ โทนสีของตัวบ้านเป็นสีเทานะคะ กรรมวิธีขั้นตอนการก่อสร้างต่างๆ ลูกค้าสามารถมาเยี่ยมชมได้เลยว่าขั้นตอนระหว่างการก่อสร้างของเรา เป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจจะยื่นกู้ทางเดอะมาร์โคนีดำเนินการยื่นกู้ให้ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเอกสารก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ ทางเราจะส่ง list รายการเอกสารให้ว่าต้องใช้อะไรบ้าง ด้านบนนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของ หลังคาโรงรถเราเทปูน หล่อ แล้วก็ทำคานมีช่องเก็บของให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา ทำบันไดขึ้นชั้นบนก็สามารถใช้งานได้จริงต่อเติม ชั้นสองได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่อยากต่อเติมอีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ที่เห็นอย่างนี้ก็คือ เป็นเสียมเสียมสำเร็จค่ะ ช่วยในเรื่องของความเรียบคมค่ะ เสียมก็จะสวยไม่บิดไม่โค้งนะคะ อันนี้ก็คือกำลัง จับเสียม จับเสียมเสร็จก็เข้าสู่กระบวนการฉาบ นี่ก็ใช้น้ำน้อยค่ะ เพราะใช้ปูนอย่างดี ปูนฉาบ ตรงส่วนของท่อสีเหลืองอันนี้ก็คือท่อร้อยสายไฟนะคะ ก็จะมีเอาตะแกรงไก่เข้ามาเพื่อช่วยประสานเนื้อให้เป็นเนื้อเดียวกันไม่แตกลายงานะคะ หลังจากฉาบเสร็จ แล้วก็บล็อกไฟของเราเป็นบล็อก บล็อกเหล็กแบบนี้เลยค่ะ บางที่ก็จะใช้แบบเป็นบล็อกพลาสติกนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ใช้ตะแกรงไก่ปิดตลอดแนวนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของงานฉาบที่เรียบเนียนสวยค่ะ แล้วก็สังเกตเห็นว่าใส่เสียมเนี่ยตลอดแนวเลยนะคะ จับเสียม เรียบคมไม่บิดเบี้ยวแน่นอน ด้านบนก็เป็นเห็นเป็นโครงหลังคาค่ะ ใช้เหล็กกาวไนท์บุกันร้อนนะคะ เข้ามาแล้วบ้านเย็นมากๆค่ะ หลังคาด้านบนเป็น ซีแพ็ค แล้วก็เดี๋ยวฉาบเสร็จก็จะเดินรอยท่อสายไฟด้านบนเพิ่มค่ะ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการงานฝ้านะคะ ถ้ามาตอนนี้ก็จะเห็นเลยว่าเราใช้อิฐมวลเบาแบบนี้ค่ะ ทั้งหลัง ใช้อิฐมวลเบาทั้งหลัง อันนี้ก็ปูนใช้เป็นปูนฉาบเสือมอต้า วิธีการก็คือเราจะไม่ได้ผสมมือนะคะ เพื่อเนื้อที่เป็นแบบเนื้อเดียวกัน เราก็รวดเร็วเราใช้เครื่อง ใช้เครื่องในการผสม แล้วก็เทใส่กระบะแบบนี้เลย ถ้าผสมมือก็ใช้ได้ แต่ว่าก็คือจะใช้เวลาแล้วก็สัดส่วนความเป็นเนื้อเดียวกันก็จะใช้เครื่องมือจะดีกว่านะคะ แต่ละทีมงานก็จะแบ่งงานกันจับเสียมชุดหนึ่งฉาบชุดหนึ่ง นี่ก็จะเป็นงานฉาบนะคะ ห้องก็คือฉาบคนละแผง ก็จะเสร็จเร็วค่ะ ระดับความสูงของเรานะคะ จากพื้นถึงฝ้าตอนบ้านเสร็จแล้วหลังทำฝ้าจะอยู่ที่สามเมตร เพราะฉะนั้นระดับการฉาบณตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณสามเมตรสิบเซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นนั่งร้านก็จะต้องสูงกว่าปกตินะคะ เรากำลังฉาบกัน สังเกตว่าจะมีบล็อกด้านบนก็คือเป็นบล็อกสำหรับช่องแอร์ค่ะ มีให้ทุกห้องนะคะ อย่างเงี้ยก็คือทำจับเสียมเสร็จเรียบร้อย ฉาบหยาบเดี๋ยวฉาบละเอียดกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนห้องน้ำเราก็จะใช้อิฐแดงค่ะ จะช่วยในเรื่องของการลดการดูดซึมความชื้นนะคะ จะทำให้เม็ดสีเนี่ยสวยงามคงทนมากยิ่งขึ้น เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าทุก ทุกที่ทุกทุกกำแพงนะคะ ผนังที่มีการวางท่อก็จะใช้ตะแกรงไก่อย่างเงี้ยค่ะ ใส่เพื่อยึดให้ปูนฉาบกับตัวตัวร่องเนี่ยยึดเป็นแผงเดียวกันนะคะ ก็จะเรียบเนียนสวยงาม เนี่ยมาดูได้เลยทุกช่องบล็อกไฟจะเป็นเหล็กแบบนี้หมดเลย ก็จะแข็งแรงกว่าบล็อกที่เป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็ ตรวจสอบการใส่ตะแกรง เพื่อยึดปูนนะคะ ให้เรียบเนียน สวยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทุกวงประตูหน้าต่างก็ใส่ เสียมสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะ ที่นี่สามห้องนอนสองห้องน้ำ จอดรถได้สองคันนะคะ มีระเบียงขึ้นชั้นสองมีบันไดให้ แล้วก็มีครัวไทยด้านนอก อันนี้เป็นส่วนของห้องนอน master bedroom ค่ะ ห้องนอนหลัก ตรงนี้ก็จะมีบานหน้าต่างให้สามช่อง แล้วก็เป็นบาน oversize นะคะ ชุดประตูหน้าต่างเราเป็นชุดหน้าต่างที่ สั่งตัดพิเศษนะคะ ตามระยะที่เราออกแบบเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นส่วนของคานโรงจอดรถนะคะ จะสังเกตได้ว่าเราเทคานแข็งแรงมากๆค่ะ แบ่งแยกเป็นส่วนๆเลยนะคะ แล้วข้างบน เทพื้นหนา สิบห้า เซนนะคะ เป็นพื้นคอนกรีตเลย ต่อเติมขึ้นชั้นสองได้ แล้วก็ทุกสัดส่วนเนี่ยค่ะ ใช้เสียมสำเร็จรูปหมดเลย แม้ว่าจะเป็นคานด้านนอกด้านบน ก็ใช้เสียมสำเร็จรูปนะคะ ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่โค้งแน่นอน ตอนนี้ก็กำลังเร่งงานฉาบอยู่นะคะ หลังนี้ เดี๋ยวถัดไปเราจะพาไปดูหลัง ที่กำลัง ร้อยท่อสายไฟนะคะ อันนี้เขาก็จะแบ่งงานกันทำเป็นทีม คนจับเสียมชุดหนึ่ง คนผสมปูนชุดหนึ่ง แล้วก็เสิร์ฟ ปูนสำหรับฉาบชุดหนึ่ง แล้วก็แบ่งหน้าที่กันฉาบเป็นแผงๆ อันนี้ป้าแพนเป็นคนคุมงานนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดู หลังที่เรา ร้อยสายไฟ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าบ้าน ลูกค้าบางท่านจะสงสัยว่าแล้วน้ำด้านบนจะออกยังไง เราฝังท่อ พี วี ซี ไว้ในต้นเสาด้านหน้าบ้านของทั้งสองต้นนะคะ แล้วก็เชื่อมออก ตรงนี้ค่ะ น้ำจากด้านบนจะออกท่อด้านล่าง เราฝังท่อเอาไว้ค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ช่องเก็บของ ตรงโรงจอดรถด้วย ตอนนี้ถ้ามาดูก็จะเห็น layout ของตัวบ้านนะคะ ว่าบ้านแต่ละหลังมีพื้นที่คงเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูหลังนี้ค่ะ หลังนี้กำลังเดินท่อร้อยสายไฟกันอยู่ ฉาบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำงานท่อกันค่ะ เนี่ยเขาก็จะมีทีมงาน ที่เห็นอยู่ที่พื้นก็เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการ เดินท่อสายไฟนะคะ ท่อของเราก็เป็นท่อ สีเหลืองแบบนี้นะคะ ร้อยเก็บงานตามคาน เป็นระเบียบสวยงามด้านบนนะคะ เดี๋ยวเดินท่อเสร็จงานฝ้าก็จะเข้านะคะ ก็ก็จะมีร้อยสายไฟเข้าไปในท่อก็จะมีท่อแข็งท่ออ่อนนะคะ เพื่อให้ยืดหยุ่นได้ แล้วก็ สายไฟนะคะ ก็ตาม มาตรฐานของการไฟฟ้าเลยค่ะ ไฟเสถียรแน่นอนนะคะ เดินสายไฟก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ เพราะว่าหนึ่งทีมก็ ใช้เวลา เดินคนละหนึ่งจุดต่อหนึ่งห้องนะคะ ส่วนน้องวันนี้ก็จะเดินในส่วนของไฟที่เชื่อมต่อมายังห้องนอน Master Bedroom ค่ะ สังเกตเห็นแล้วฝ้าบ้านของเราเนี่ยสูงสูงมากๆค่ะ ปกติขึ้นไปบันได อันนี้บันไดแบบ ตัวยาวสุดแล้วค่ะ ก็ยังต้องขึ้นไปยืนด้านบนสุดถึงจะขึ้นไปถึงตัว ด้านบนของตัวบ้านนะคะ ร้อยท่อทุกจุดค่ะ ไม่มีสายไฟที่แบบเกะกะ การไล่ท่อแบบนี้ก็ช่วยในเรื่องของระบบไฟฟ้าที่ได้มาตรฐานสายไฟก็ปราศจากหนูกัดนะคะ แล้วถ้าเราไม่ร้อยท่อเนี่ย เรื่องของแมลงอะไรพวกนี้ไปกัดสายไฟก็อาจจะทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้แต่อย่างเงี้ย เก็บงานเรียบร้อยสวยงามแล้วก็มีความคงทนแข็งแรงนะคะ ของระบบไฟ หลังนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินท่อร้อยสายไฟต่างๆเสร็จก็จะเข้าสู่กระบวนการ ปูกระเบื้องค่ะ แล้วก็หลังนี้เป็นหลังมุมนะคะ อากาศดีลมเย็นมากๆที่นี่เป็น เชิงเขาค่ะ ลมเย็นแล้วก็เราทำแบบ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยมีโรงจอดรถมีระเบียงชั้นบนให้ติดตั้งถังน้ำปั๊มน้ำให้ฟรีแถมแอร์ด้วยมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟก็ฟรีค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ เพียงเตรียมเอกสารในการยื่นกู้นะคะสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน สลิปเงินเดือนสามเดือนหนังสือรับรองการทำงาน statement ย้อนหลังหกเดือนมีคู่สมรสแนบเอกสารทะเบียนบ้านบัตรหรือถ้าจดทะเบียนสมรสก็แนบทะเบียนสมรสมาด้วยนะคะ หน้าสมุดบัญชีเงินเดือนเข้าสนใจทักกันเข้ามาได้ค่ะที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า สี่ เก้า นะคะ ทางเราให้คำปรึกษาปรึกษาฟรีค่ะ เพราะลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของมีภาระหนี้สินนะคะ มีผ่อนบัตรผ่อนรถ มีค้างชำระ มีพักชำระหนี้ประมาณนี้นะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ทางเราดำเนินการให้ฟรี วิเคราะห์ปัญหาให้ฟรีว่าลูกค้าจะต้องไปแก้ปัญหาจุดใดบ้าง หรือต้องไปเคลียร์หนี้ตัวไหนบ้าง เพื่อให้สามารถยื่นกู้ซื้อบ้านได้นะคะ แล้วก็แนวทางในการวางแผนทางการเงินนะคะ เพื่อจะให้ซื้อบ้านได้ตามราคาที่เราต้องการนะคะ จะต้องแก้ไขยังไง หรือวางแผนการเงินยังไง หรือว่ายื่นกู้ได้เลยนะคะ ทางเราวิเคราะห์ให้นะคะ ในเรื่องของขั้นตอนต่างๆ ในการดำเนินการเอกสารนะคะ ลูกค้าเพียงแค่เตรียมเตรียมเอกสารเข้ามานะคะ ทางเราก็จะดำเนินการให้โดยที่ขั้นตอนเนี่ยไม่ยุ่งยากเลยแค่ลูกค้าเซ็นเอกสารปุ๊บทางเราก็จะไปดำเนินการให้ต่อขัดเหลืออะไรเดี๋ยวทางเราแจ้งไปนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลทุกปัญหามีทางออกสามารถแก้ไขได้นะคะสำหรับที่นี่เดอะมาร์โคนีลิสเน็ตนะคะ ซอยสองนิคมพัฒนา ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาบ้าน สอง ล้านต้นๆ พื้นที่ใช้สอยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการสามารถเข้ามาได้ตลอดเวลานะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ The Marconi Business นะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยให้ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ